ซึ่ง 2 นวัตกรรมนี้ 2 สตาร์ทอัพค่ะ คุณผู้ชมไปดูอย่างแรกเลยค่ะ GoGoBoard ค่ะ ชุดหุ่นยนต์เพื่อการเรียนรู้ ช่วยให้เยาวชนเข้าใจ STEM ผ่านการเขียนโค้ดแบบลากวาง จุดเด่นคือใช้งานง่ายเหมาะกับน้องๆมัธยมขึ้นไปนะคะตั้งแต่มัธยมศึกษาตอนต้นเลย และยังออกแบบมาเพื่อจุดประกายให้กับเด็กไทยก้าวเข้าสู่สายวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์จากผู้ที่ก่อตั้ง GoGoBoard ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าในการสร้างเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยการสร้างแรงบันดาลใจในหัวข้อสำคัญสำคัญ เช่น การออกแบบและสร้างนวัตกรรมนะการสร้างระบบอัตโนมัติ coding คืออะไรนะ IoT คืออะไร หรือแม้กระทั่งเรื่องของ STEM นะซึ่งถึงแม้ว่าเราอาจจะมีการเน้นเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจเราทำให้เด็กรู้สึกว้าวกับหัวข้อพวกนี้เนี่ยยังเป็นสิ่งที่เราพัฒนาได้เยอะ
โครงการนี้นะครับได้รับทุนจาก TEDFund นะครับในโปรแกรม TED Market Scaling Up เพื่อนำไปต่อยอดการตลาด จนเข้าถึงลูกค้าใหม่กว่า 300 ราย มียอดวิวโปรโมทรวมแล้วกว่า 2,500,000 วิวครับ
ในมุมมองของคนที่ให้ทุนเนี่ยเราจะรู้สึก พึงพอใจมาก เพราะว่าในโจทย์ที่เราให้ในตัวเขาเนี่ยเขาทำงานจนจบแล้ว แต่ผลงานของเขาที่ออกมา มันไปต่อยอดเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมอื่นๆที่มันจะไปขยายผลทั้งในเรื่องของเมื่อกี้เห็นภาคเกษตรนะคะ เรื่องของภาคของการออกกำลังกาย เป็นเรื่องของ robotic บางเรื่องที่มันจะไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมหรืออะไรต่างๆ ได้เรามองว่าเรารู้สึกภูมิใจที่เงินทุนที่เราสนับสนุนสตาร์ทอัพรายนี้มันไปต่อยอดทำให้เกิดโอกาสในการสร้างสตาร์ทอัพหรือว่าสร้าง Human Resource ของประเทศในฝั่งของ STEM หรือฝั่งอื่นๆได้อีก